สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักเรียนฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านทุกคน พอถึงเทศกาลวันคริสต์มาสเด็กๆก็จะพากันหาถุงเท้าสีต่างๆสวยๆแล้วก็แขวนไว้ที่หน้าประตูห้องนอนของตัวเองโดยเชื่อว่าคืนวันนั้นจะมีซานตาคลอสใส่ของขวัญลงไปในถุงเท้าของทุกคนทุกคน ครูหวังว่าเด็กๆนะคะวันนี้จะสนุกกับนิทานเล่มนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องถุงเท้าวิเศษวันคริสต์มาส ลึกเข้าไปในป่าสน ในคืนก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสมีนางฟ้าปีกสวยใสต่างโผบินออกมาแล้วก็บินไปที่รังโพรงถ้ำแล้วก็ที่อยู่ของเหล่านกกาสัตว์ต่างๆกระต่ายสุนัขป่าแล้วก็กวาง นางฟ้าก็คือทูตสวรรค์วันคริสต์มาสแล้วก็มีมนต์วิเศษเสกถุงเท้าของขวัญให้กับพวกเราทุกครอบครัว พอรุ่งเช้าวันคริสต์มาสครอบครัวของกระต่ายต่างตื่นเต้นดีใจมากได้เห็นถุงเท้าวิเศษเปล่งแสงออกมาอยู่ใกล้ๆต้นคริสต์มาสแล้วก็ภายในถุงของขวัญมีของที่ถูกใจลูกหญิงลูกชายกระต่ายมากเลยลองหยิบของขวัญออกมานะคะ เป็นของขวัญที่ถูกใจจริงๆ กระต่ายได้แปลงร่างเป็นซานตาคลอสแล้วล่ะ ใส่เสื้อผ้าชุดซานตาคลอส โอ้โห โก้ไปเลยนะ นางฟ้าทูตสวรรค์วันคริสต์มาสก็อยากดูพวกเหล่าสัตว์พากันตื่นเต้นที่จะแกะของขวัญจากถุงวิเศษนะคะ แต่นางฟ้าส่วนใหญ่ก็มีงานยุ่งเหลือเกิน เหลือเพียงองค์เดียวเท่านั้นเองที่เกาะอยู่บนพวยกา เฝ้ามองดูครอบครัวของหนูพุกที่ตื่นเต้นกับของขวัญที่ดึงออกมา โอ้ วิเศษจริงๆเลย หนูพุกทั้งสามอุทาน แล้วก็หัวเราะดีใจจนเห็นฟันขาวเลย ลองเล่นของเล่นใหม่กันทันที เอ๊ะ เป็นอะไรเนาะ บ้านตุ๊กตาหมีในวันคริสต์มาส ดูสิ เปิดออกมาแล้วสวยงามจริงๆเลย พวกเราจะได้เล่นบ้านตุ๊กตากันเนาะ ปู่นกฮูกกำลังนอนหลับสนิท ครอกฟี่ ปู่ฮูกเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยเห็นรถเลื่อนของซานตาคลอสผ่านมา ปู่ฮูกคงจะร้องฮู ถ้าลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็เห็นนางฟ้ามาโฉบดูถุงของขวัญวิเศษของปู่ฮูกก่อนที่จะบินจากไป นางฟ้าแกล้งทำเสียงแหลม ทักทายที่หูของปู่นกฮูก ซึ่งลืมตาข้างเดียวร้องคลางวู้วู้ปู่นกฮูกฝันไปว่ามีนางฟ้าเนี่ยมาจุ๊บ ที่แก้มของปู่ฮูกด้วย แล้วในถุงของขวัญมีอะไรเนาะ โอ้ปู่ฮูกดีใจจังเลย เป็นโมบายเกร็ดหิมะที่สวยงามมาก คืนนั้นครอบครัวของน้องหมีชายหญิงนอนหลับสนิทเลย แต่ว่าน้องสาวเนี่ยตื่นขึ้นมาก่อน ก็เลยปลุกพี่ชายมาเร็ว มารื้อถุงของขวัญกันดีกว่านะ แล้วหมีน้อยต่างก็ชอบถุงวิเศษจากนางฟ้ามากๆ พวกเขาต่างหัวเราะชอบใจ โอ้ยดีจังเลย แล้วก็เล่นกันเต็มทั้งวันเลย ก่อนที่จะต้องกลับเข้าไปนอนจำศีลยาวนาน เพราะสัตว์บางชนิดนะคะ จะตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ตอนฤดูใบไม้ผลิโน่นแน่ มาดูของวิเศษในถุงเท้ากันดีกว่า โอ้โห หมีพี่น้องพากันดีใจมากเลย เพราะได้ของเล่นถูกใจเป็นจิ๊กซอว์รูปต่อครอบครัวของหมีที่อบอุ่น อยู่กันด้วยความรัก ช่างเป็นครอบครัวที่มีความสุขจังเลยเนาะ ครอบครัวของตัวสกังต่างก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจเช่นเดียวกัน นางฟ้าที่บินผ่านมาต้องปิดจมูกเลย นางฟ้าเหลือบเห็นเลื่อนเทียมม้าแขวนอยู่บนต้นคริสต์มาสของครอบครัวสกังจึงรีบขับเลื่อนเหินฟ้าจากไป เอ๊ะ แล้วมีของขวัญอะไรเนาะ เป็นหนังสือนิทานเรื่องนางฟ้าวันคริสต์มาส โอ้โห ครอบครัวสกังจะมีของดีเลย คือหนังสือนิทานสนุกมากๆ ทุกๆวันคริสต์มาสเพื่อแสดงความขอบคุณต่อเหล่านางฟ้า ทูตสวรรค์วันคริสต์มาส สัตว์ทุกตัวทุกครอบครัวต่างก็ช่วยกันประดับประดาต้นสน แล้วก็ไม่ลืมแขวนถุงเท้าที่ถักกันเอง เย็บกันเอง มีของขวัญไว้ให้นางฟ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ด้วย พวกนางฟ้าต่างแอบมองด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน แล้วนางฟ้าองค์น้อยๆ ก็พากันอุ้มของขวัญบินจากไปใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วของขวัญอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรเนาะที่พวกสัตว์ทำให้เนี่ย สวยจริงๆเลย เมืองมหัศจรรย์ในฤดูหนาว เราคงจะได้เห็น มนุษย์หิมะใช่ไหมคะ ปั้นจากหิมะตัวเบ้อเริ่มเลย มีตา มีจมูกแหลมๆ มีปากสีแดง ตกแต่งด้วยลูกเบอร์รี่ มี มือเป็นก้านไม้ แล้วก็มีไม้เท้ากายสิทธิ์หรือเปล่าเนาะช่างเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขซะจริงๆ นางฟ้าทุกองค์เหนื่อยมาก แต่ก็ตื่นเต้นเกินไปที่จะนอนหลับ ยกเว้นแต่นางฟ้าน้อยๆ องค์เดียวเท่านั้นเอง หลับไหลอยู่บนเปลอย่างมีความสุข แล้วก็ฝันถึงตลอดปีของวันคริสต์มาสนะคะที่นำความสุขมาให้ โอ้โห พวกเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย ว่าแต่เด็กๆเวลาแขวนถุงเท้าไว้ที่บ้านนะคะ ใครเนาะจะเป็นซานตาคลอสที่บ้านของหนู บอกครูหน่อยสิคะอยากทราบจังเลย ที่คอยให้ของขวัญหนูทุกวันทุกวันตลอดปี แล้วก็รักหนูมากด้วยค่ะ
ซานตาคลอสที่บ้านของผมคือพ่อแม่และทุกคนในครอบครัวครับ
ป๊าป๊ากับคุณแม่ค่ะ
กองยายแม่ค่ะ กองยายแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ขอพรเทวดา และนางฟ้า ให้เด็กดีทั่วหน้าทั่วฟ้าเมืองไทย ให้สุขสนุกสนานดังดอกไม้หอมหวานชื่นใจ เรียนก็เก่งเล่นก็ดี รู้ในหน้าที่มีวินัย ทำดีเราย่อมได้ดี ไม่ว่าปีนี้หรือปีใหม่ เป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เป็นอนาคตสดใสรุ่งเรืองของบ้านของเมืองนะเด็กดีเอ่ย
ของเล่นเด็กดีค่ะ
ของเล่นเด็กดีวันนี้สวยงามเพราะเป็นดอกไม้วันคริสต์มาสนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเอาตกแต่งไว้บนโต๊ะ หรือจะแขวนเป็นโมบายเครื่องแขวนตามขอบหน้าต่างก็ได้ทำไม่ยากกระดาษสองสีนะคะ สีแดงกับสีเขียว พร้อมเลยนะคะ เริ่มจากดอกข้างในก่อนค่ะ จะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส1แผ่นนะคะ สีแดงแล้วเราก็เริ่มพับเลยค่ะพับสี่เหลี่ยม ตอนนี้เป็นด้านยาวแล้วใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่ะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ กลายเป็น โอ้โห เก่งจังเลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว คือทุกด้านเท่ากัน นะคะ เป็นแบบนี้ เอาละ ด้านบนต้องเปิดได้ ต้องเปิดได้นะคะ เดี๋ยวจะตัดผิด ด้านล่างเปิดไม่ได้ค่ะ คราวนี้ครูจะพับสองด้านนี้เข้ามาข้างใน โดยนะคะ โดยแบ่งแผ่นนี้ให้เป็น3ส่วน 3ส่วนโดยไม่วาดเลย นะคะ ถ้าเราทำคุ้นเคยแล้วคงจะกะได้ แต่ถ้าน้องใหม่ๆ ทำแล้วดอกเบี้ยวไปบ้างก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะพับให้ดูนะคะ แล้วก็จะคลี่ให้หนูดูว่าไม่ยากเลยค่ะ แบบนี้ค่ะคือพับ3ตอนนะคะ 1เข้าไปอีก1เข้ามา แล้วก็เตรียมกรรไกรเลย เดี๋ยวครูจะตัดเป็นกลีบดอกไม้ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะมองเห็นเลยค่ะ อ้าว เตรียมกรรไกร แล้วก็ตัดโค้งออกไปค่ะ โค้งออกไป โค้งออกไป แบบนี้ นะคะ ให้หนูดูอีกทีหนึ่ง ตัดเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อได้แล้วเราจะคลี่ออก กลายเป็น กลีบดอกไม้ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีสีเขียว ซึ่งทำเหมือนกันเลยกลายเป็น2แผ่นนะคะ เราก็จะทากาวประกบ2แผ่นนี้เข้าด้วยกัน แล้ว จับกลีบให้สวยๆ ให้กลีบขึ้นมา ทุกกลีบเลยค่ะนะคะ ก่อนที่จะทากาวแล้วนี่ต้องสับหว่างกันนะคะ ระหว่างสีแดงกับสีเขียว ทาด้านใต้นิดเดียวเท่านั้นเอง ด้านล่างนี้นิดเดียวค่ะ ประกบไปเลย แล้วถ้าจะสวยยิ่งขึ้นน่าจะมีเกสร เกสรเราก็ใช้กระดาษสีขาวนะคะ หรือสีเหลือง ตามแต่ที่หนูจะมีค่ะ ตัดหยัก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 นิดเดียวเท่านั้นเอง ติดไว้ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว ขอให้บ้านของหนูทุกคนนะคะ ประดับประดาแล้วก็มีความสุขในวันคริสต์มาสค่ะ และตลอดปีด้วยนะคะ
เวทีเด็กดี ที่ขั้วโลกเหนือบ้านของรัฐทุกสิ่งทุกอย่างปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง ในคืนนั้นน้ำแข็งเริ่มละลายแยกตัวออกจากกัน พอเขาตื่นนอนในตอนเช้าเขาพบว่าเขาอยู่โดดเดี่ยว อยู่บนก้อนหิมะก้อนเล็กๆลัดลอยไปใกล้ๆฝั่งอากาศเริ่มร้อนขึ้นทันใดนั้นเอง
บูฮ่าฮ่าฮ่าอย่าตกใจไปเลยฉันคือแฮนรี่ฮิปโปโปเตมัสแล้วเธอละเป็นใคร
ผมชื่อรัฐผมหลงทางมาครับ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันจะพาเธอกลับบ้านลองไปหาเพื่อนของฉันสิไปกันเลย
ที่ชายเขา ลาสอนให้แฮร์รี่ปีนภูเขาแต่มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับแฮร์รี่แต่ในที่สุดแฮร์รี่ก็ปีนภูเขาได้เหมือนลาส แล้วมีนกตัวหนึ่งโฉบลงมาใกล้ๆลาส
นี่คือมาคัสนกอินทรีเพื่อนของฉันไง
แฮร์รี่เล่าเรื่องต่างๆให้มาคัสฟัง แฮร์รี่ และลาสและมาคัสไปพบแซมสันที่ชายหาด ลาสกล่าวลา
ขอบคุณครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยเหลือผม ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โชคดีนะรักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อแซมสันเริ่มว่ายน้ำออกไปไกลจนถึงดินแดนแห่งหิมะและน้ำแข็ง
นั่นไงนั่นไงพ่อของผมพ่อครับพ่อครับผมกลับมาแล้วครับ
พ่อจับปลาตัวใหญ่เป็นการตอบแทนแซมสัน
ขอบคุณครับพี่แซมสันที่ช่วยเหลือผมกลับบ้าน ไม่เป็นไรจ้ะฉันยินดีช่วยเหลือเด็กทุกๆคนฉันไปก่อนนะวันหลังฉันจะมาเยี่ยมเธอใหม่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อืนเป็นสิ่งที่ดีนะคะขอบคุณค่ะ
การช่วยเหลือผู้อื่น่ เป็นสิ่งที่ดีนะ ขอบคุณครับ
Merry Christmas
Merry Christmas ครับค่ะ
นะคะ บ๊ายบาย
จิตรกรจิ๋ว
นิทานใสๆจบไปแล้วนะครับ ใสสะอาดเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับเด็กๆจะเห็นว่าการช่วยเหลือกันนั้นมีประโยชน์มากๆเลยเวลาใครเขาตกทุกข์ได้ยากขึ้นมานะครับและถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเขาเลยนะครับอย่างเรื่องนี้จะเห็นว่าลูกหมีนั้นกลับมาบ้านได้ก็เพราะว่าความช่วยเหลือของเพื่อนเขานั่นเองเอาละครับวันนี้นะป๋อเตรียมตัวการ์ตูนมาสำหรับพวกเราที่จะวาดด้วยกันนะครับ2ตัวเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วแล้วก็เรามาวาดรูปหมีกันเลยดีกว่าครับ นะป๋อจะเริ่มจากวงรีก่อนนะครับ เกือบกลมนะครับ2วงและวงที่3ตามมา ตามด้วยวงที่4ต่อจากนั้นนะป๋อใส่เส้นโค้งเล็กๆตรงนี้ลงไป เอาละครับเส้นร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเท่านี้เองนะป๋อจะลงเส้นจริงๆนะครับ เริ่มจากเส้นนี้โค้งลงมาด้านล่าง โค้งขึ้นข้างบน ทับเส้นวงรีบางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนโค้งออกได้ ต่อจากนั้นใส่เส้นโค้งตรงนี้ลงไป ตามด้วยโค้งตัวนี้ฟืบเป็นใบหู ใส่เส้นด้านในใบหูลงไปนิดนึง ตามด้วยเส้นโค้งขึ้นข้างบน คอดเข้ามาในนิดนึงนะครับ แล้วโค้งกลับเข้ามา ใส่แก้มยิ้มลงไป ใส่เส้นปากด้านล่าง ต่อเส้นที่เหลือนะครับและใบหูอีกด้านหนึ่ง ต่อจากนั้นนะพอใส่จมูกลงไป ใส่ตายิ้มลงไปนะครับ ใส่ขนตาให้2เส้นด้วย ถัดมาทางด้านขวามือ นะพอใส่ใบหูลงไปก่อนเลย เรียบร้อยแล้วเขียนจมูก ปากด้านล่างโค้งลงมา ฟืบเป็นขา แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ปืดลงมา ใส่หางลงไปนิดนึง ใส่จมูก ปากยิ้มเหมือนกัน ปากยิ้มเหมือนกัน แล้วก็ตายิ้มด้วย เรียบร้อยแล้วก็ใส่เส้นตกแต่งลงไปนิดหน่อยนะครับ เป็นลักษณะของขนหมีนั่นเอง เอาละครับเส้นร่างแล้วก็เส้นจริงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราระบายสีกันดีกว่าครับ นี่แหละครับภาพลูกหมีของน้าป๋อนะครับกำลังยืนหอมแก้มอยู่กับพ่อของเขานั่นเองน้าป๋อใช้สีฟ้านะครับระบายแทนสีขาวเพราะว่าถ้าเกิดว่า ระบายสีขาวเนี่ยก็อาจจะไม่สวยงามนะครับน้าป๋อก็เลยใช้สีฟ้าแทนสีขาวเอาละครับถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากจะวาดภาพแบบนี้อีกแล้วก็อาทิตย์หน้าเรามาพบกันครับรายการบ้านเด็กดีน้าป๋อรออยู่ครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม สวัสดีค่ะคุณครูพรจันทร์กระรอกน้อยมีสคสมาฝากคุณครูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ รูปหัวใจด้วยนะ
กระรอกน้อยทำเองกับมือเลยค่ะ
ขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและอายุยาวนาน โอ้โห เวลาถึงโอกาสพิเศษนะคะ เราก็จะคิดถึงคนที่เรารักอยากให้เขามีความสุขมากๆ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
กระรอกน้อยรักคุณครู อยากให้คุณครูมีความสุขค่ะ
ครูก็รักกระรอกน้อยนะคะ ขอให้กระรอกน้อยมีความสุขมากๆด้วย แล้วก็เด็กๆทางบ้านทุกคนก็เช่นกันค่ะ ขอให้มีความสุข ร่างกาย จิตใจ แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
แล้วก็ต้องยิ้มหวานด้วยค่ะ
ยิ้มหวานให้เหมือนกับกระรอกน้อยเลย ทุกคนส่งยิ้มมาได้แล้วค่ะ
ขอกระจกวิเศษเลยค่ะ
ขอกระจกวิเศษค่ะ โอ้ เยอะแยะเลยเด็กที่น่ารัก น้องต้า ปิ๋ว น้อยหนา นิด มน อ้ำ นบ ไหม หมู น้องวา
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะคุณครูพรจันทร์
แต่เด็กน่ารักนะคะ ยิ้มหวานจริงๆเลยค่ะ อดใจรอไว้ขานชื่อใหม่คราวหน้านะคะ
คุณครูพรจันทร์บอกว่าวันนี้จะอ่านจดหมายทางบ้านที่ส่งมาทางอีเมลใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เรามีจดหมายนะคะ มากันหลายทางเลย ทั้งไปรษณีย์ก็มี ทางอีเมลก็มีวันนี้มาตอบจดหมายกันเลยนะคะ เพราะจดหมายทุกฉบับเนี่ยมีคุณค่ากับรายการมาก เวลาได้รับแล้วครูมีความสุขมากเลยค่ะ ก็เหมือนกับครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ครอบครัวบ้านเด็กดี
แล้วอีเมลฉบับแรกนะคะ เป็นของเด็กชายอานันต์ค่ะ ขอสมัครเป็นสมาชิกครับ
ยินดีค่ะ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรา
เด็กหญิงเยาวลักษณ์นะคะ อยู่ขอนแก่นขอสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ชอบอ่านหนังสือมากเลย ทำให้สอบได้ดี ชอบช่วยงานที่บ้านเสมอๆน่าชื่นชมมาก
เก่งจังเลยค่ะ
น้องจำปีเป็นแฟนพันธุ์แท้บ้านเด็กดี อยากเจอคุณครูใจดี น้องกระรอกน่ารักมาก อยากให้คุณครูพาเที่ยวที่ต่างๆ แล้วก็ให้แวะมาเที่ยวภาคใต้บ้าง
ชัยโย กระรอกน้อยจะตามคุณครูไปเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ครูก็จะไปเที่ยวบ้านของน้องจำปีค่ะ เด็กชายเลิศเชาชอบฟังนิทานมาก มีคติสอนใจ ผมและเพื่อนๆติดตามรายการ อยากจะเจอคุณครูตัวจริงจังเลย
คุณครูพรจันทร์ใจดีมากๆเลยค่ะ
เอ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราคงจะต้องนัดสมาชิกมารวมกันดีไหมคะสักวันหนึ่ง
ดีค่ะ ดีแน่ๆเลยค่ะ
แล้วก็ฉบับนี้นะคะของสิบปนันค่ะ ดูรายการมานานแล้วตั้งแต่10ยังเป็นเด็ก เวลานี้เรียนจบปริญญาโทแล้ว ก็ยังชอบฟังนิทาน ทั้งสนุกแล้วก็มีคติสอนใจ ชอบงานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ ชอบวาดรูปกับน้าป๋อ แต่เวลาน้อยไปหน่อย แล้วก็ชอบน้องกระรอกน้อยมาก
ขอบคุณค่ะพี่สิบ
ฉบับนี้นะคะของคุณไพโรจน์เห็นรายการบ้านเด็กดียุคใหม่ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับทีมงาน ที่ช่วยกันสร้างบ้านเด็กดี ได้พัฒนารูปแบบจากเดิมมาก มีสาระประโยชน์กับเด็กๆ ขอเป็นกำลังใจให้เสมอ
ขอบพระคุณค่ะน้าไพโรจน์
ค่ะ ไมตรีจิตนะคะที่ครูได้รับจากท่านผู้ชมทุกคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พวกเราทีมงานก็จะตั้งใจค่ะ จะผลิตรายการดีๆ ทำงานดีๆ อย่างเต็มที่เลยเพื่อเด็กๆ และท่านผู้ชมนะคะ
และอย่าลืมเขียนจดหมายมาคุยกันที่ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน 1236 ปนฝ นานากรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
ของฝากเด็กดีวันนี้
กตัญญูคือรู้คุณ ผู้เกื้อหนุนช่วยเหลือเรา สนองตอบแทนคุณเขาเป็นหน้าที่ของคนดี
แล้วก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ครูขออวยพรให้เด็กๆทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีกตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี